ครับสวัสดีครับผมลุงอ้อมนิ่มนะประธานกลุ่มอาชีพตำโพนของตำบลเจบุรี หมู่ที่สิบสอง ผมนี่ตำโพนมา นานแล้วเป็นภูมิปัญญาของ บรรพบุรุษมันผมมีโพน โพนที่ระลึก กลองพลอก และก็ ถ้าว่าใครมีโพนที่จะมาซ่อมกลองยาวหรือว่ากลองโดยรานี่ จะมาซ่อมมาหุ้มมันตั้งได้เอามาทำให้ได้ ครับราคาเป็นกันเองครับใช้ติดต่อผมที่เบอร์โทรศูนย์แปดเหกสามศูนย์สองเก้าศูนย์แปดกลุ่มอาชีพคนทำโพนบ้านกากานุน บ้านลุงอ้วม กับ